Good morning. Wanna go out? Go go ไหมปะ Go go. มีคนอยาก go go ค่ะ ตื่นแล้ววันนี้ เมื่อคืนไม่ได้มาร์กหน้าก็เลย จัดซะหน่อย แล้วก็เดี๋ยววันนี้เราจะไปมูกันค่ะ ไปที่ไหนเดี๋ยวไปติดตามกันเลยค่ะ วันนี้พลอยรู้ว่าพลอยต้องไปมูพระอินทร์ใช่ไหมคะ ก็คือสีเขียวเข้าแบบฉ่ำแม้แต่แบบต่างหู รับแล้วค่ะ ผู้นำสายมูเราวันนี้
เอ อ แบบขอให้มียอดวิว
เออเออเออเทคนิคเทคนิค
หนึ่งหมื่นวิว
ภายใน
ภายในปีนี้ไหม นี่ก็ปลายปีแล้ว
เออ ก็ได้อยู่ก็ดูไม่กดดันเกิน
เออ
และเราก็ถึงที่หมายของเราแล้วค่ะ วัดเทวราชกุญชรวรวิหารนี้นะคะ
วันนี้นะคะ
พลอยกับเบสก็จะมาเยือน ห้า จุดสำคัญในวัดแห่งนี้ที่สายมูพลาดไม่ได้
ซึ่งเห็นเขาใช้แบงค์ยี่สิบสองใบแล้วก็ซื้อพวงมาลัยยี่สิบบาทพอไหม เราก็เข้ามาสู่ในตัววัดแล้วนะคะ ตอนนี้ก็กำลังหาที่จอดนะคะ
ก็ถึงวัดเทวราชกุญชรแล้ว step แรกนะคะ เราจะไปซอยด้านหลังเพื่อไปซื้อพวงมาลัยต่างๆก่อน
ค่ะ
แล้วก็มาไหว้พระประธาน
ซึ่งอยู่ด้านหน้า
ที่โบสถ์ตรงนั้นใช่แล้ว แล้วก็ไปไหว้เอ่อเทพทันใจ
ก็คือซื้อดอกไม้ก่อน แล้วก็ไปไหว้พระประธาน
ใช่แล้ว ถูกต้องค่ะ
โอเคค่ะ ซึ่งดอกไม้อยู่ตรงนี้เนาะ อู้ น้ำขึ้น
นี่เปิดทุกโซนเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเค
เปิดทุกที่
ก็คือห้าที่เนาะ
ค่ะ ถ้าว่าครบก็ห้าที่
ถ้าไหว้ครบก็คือห้าพวงใช่ไหมคะ โอเค เอาห้าพวงสองเซตค่ะ
ผู้นำพิธีกรรม นี่ค่ะได้พวงมาลัยมาแล้ว ห้าพวง วันนี้อันล็อก ห้าจุดสำคัญในวัดเทวราชกุญชรใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ปกติคือเขาไม่เปิดห้าโซนหรอ หรือไง
บางวันก็จะปิดบางโซน
อ๋อเหรอ อุ๊ยวันนี้เราโชคดีนะ
ใช่แล้ว วันนี้เราโชคดีเป็นวันที่ดีนะคะ
แม่ เออซึ่ง
ก่อนอื่นเวลาเข้าวัดมาเนี่ยสิ่งแรกที่เราจะต้องกราบสักการะก่อน ก็คือพระประธาน
โอเค อย่าลืมเลยใช่ไหมคะไม่ใช่ว่ามุ่งหน้ามาที่ท่านเลยไม่ได้นะที่ที่เทพทันใจใช่ไหม
อย่าลืมเลย a must ไม่ได้เลย ใช่ค่ะ
เราต้องมา
ไหว้พระประธานก่อน
เปิดก่อนเปิดทางก่อน วันนี้คือแบบ แดดร่มลมแบบลมดีเนาะ แดดร่มปะ <laughs> ก็ไม่ร่ม ไหนคะ แม่พาไปด้วยค่ะ แม่งง แม่อย่าทำท่างง ออกกล้องแม่ต้องทำแบบ
ครั้งที่แล้ว <laughs> แบบ
ไปค่ะ อย่างเงี้ยเออ
ไปค่ะ
อันล็อก ห้าจุด ค่ะ ถอดรองเท้าเสร็จแล้วเราก็จะเข้ามาในตัว อุโบสถใช่ไหมที่มีพระประธานอยู่ สวยมากทุกคน
ท่านก็คือพระพุทธเทวราชปฏิมากรนี่ก็จะเป็นจุดที่หนึ่งในห้าที่เราจะเข้ามากราบขอพรณวัดแห่งนี้ค่ะ
ซึ่ง
ในบางแหล่งข้อมูลได้ระบุไว้ว่า หากใครได้ถวายผ้าไตร เชื่อว่าจะสร้างความศักดิ์สิทธิ์ในการกราบขอพรเป็นเท่าทวีคูณ โดยส่วนตัวนะคะ พลอยมาด้วยใจที่สงบและพวงมาลัยดอกดาวเรืองให้ท่านค่ะเราได้ทำการไหว้พระประธานเสร็จเรียบร้อยแล้ว และนี่คือบริเวณรอบๆตัวอุโบสถนะคะเราจะเดินไปที่จุดที่สองกันค่ะ
ต่อไป
เฉาก๊วย ฮัลโหล เฉาก๊วย ต่อไปเราจะมาจุดนี้นะคะ สังเกตง่ายๆก็จะมี น้ำพุอยู่ บริเวณด้านหน้า นะคะเราก็เดินเข้าไปค่ะ
ในจุดที่สองนะคะ คือพระพุทธจักรพรรดิทองคำ ด้านในก็จะเป็นดั่งรูปก่อนหน้านี้จะไม่ได้มีที่กั้นแบบนี้นะคะ ปัจจุบันนี้เราจะสามารถไหว้ท่านได้จากด้านนอกเท่านั้น ถัดไปจะเป็นจุดที่สามนะคะ ซึ่งอยู่ขวามือใกล้ๆนั่นเอง นั่นก็คือพระพุทธดาวดึงส์เทวราช ซึ่งทั้งสององค์ที่เราได้กราบไหว้ไปนั้นพรด้านการงานท่านจะประทานพรให้เป็นอย่างดีต่อมาจุดนี้นะคะ
หากขอ ต่อ
เป็นจุดที่หลายๆคนอาจจะไม่รู้มาก่อน
ว่าเราสามารถกวักพลังงานบวกเข้าชีวิตกันได้
น่าจะเป็นจุดที่ลมเย็นสบายที่สุดในที่แห่งนี้แล้วค่ะ
ต่อไป
ที่สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะคะ จะเป็นจุดที่สี่ของเรา นั่นก็คือจุดที่ทุกคนต้องมา
นั่นก็คือรูปปั้นเทวราชเนรมิต
หรือเทพทันใจนั่นเองเขาบอกกันว่าให้ขอพรได้เพียงหนึ่งข้อซึ่งเป็นที่
สายมูค่ะ นะคะ
confirm ค่อนข้างตรงกันหมด โดยเฉพาะคนใกล้ตัวพลอยนะคะ มากระซิบกันไม่พักเลยค่ะว่าขอพรไปแล้วสำเร็จจนต้องกลับมาหาท่านอีกครั้งก่อนหน้านี้นะคะ
ซึ่ง
เราสามารถเอาหน้าผากไปจรดที่นิ้วชี้ขององค์เทวราชรูปนะคะ
เหมือนในได้
แต่ปัจจุบันนี้ไม่ได้แล้วค่ะ
และนี่คือจุดต่อมาที่เราจะมา ไหว้กันนะคะ ซึ่งข้างในก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์สักทอง ทีนี้นะคะ พวงมาลัย พวงสุดท้ายของเรา เราก็จะมาวางใน จุดนี้ นะคะ ซึ่งข้างหน้าเราก็จะเป็น พระอินทร์ทรงช้างเอราวัณ คิวเราแล้วแม่ แม่เข้าไปก่อนเลย
ซึ่งนอกจากเราจะขอเรื่องงานแล้วเนี่ย เรายังสามารถขอพรเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพได้ด้วยค่ะ ในลำดับการไหว้นั้นไม่มีผิดไม่มีถูก เพื่อนๆสามารถทำตามพลอยได้ หรือจะทำตามที่ตัวเองสะดวกได้เลยค่ะ
ตอนนี้เราก็ไหว้ครบแล้วนะคะ ขอการงานการเงินแบบปังแล้ว ต่อไปเราจะไปปล่อยปลาเพื่อให้ เอ่อ การงานเนี่ยมันมีความโฟลว์ปล่อยปลาไหลไง
ปลาไหล
เออ ชีวิตทุกอย่างแบบ
ปลาไหล จะไปปล่อยปลากันนะคะ
การงานทุกอย่างเนี่ยมันโฟลว์ขึ้น
อ่ะ
ตามมาค่ะ
ตรงนี้เขาก็ต้องยกทางสูงขึ้นเพราะว่าช่วงนี้ แม่น้ำเจ้าพระยากำลังขึ้นสูงนะคะ ปกติคือเราสามารถ เดินที่พื้น ข้างล่างนี้ได้
ปลาไหลปลาหมอ ready แล้ว ready ในการปล่อยปลา
นี่หกสิบเอ็ดเราหกสิบห้ารอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเขามาใช่ไหมคะ
มีหลายจุดนะ จริงๆตรงนี้ก็ปล่อยได้นะ ก็คือเราก็จะปล่อยปลาผ่านสไลเดอร์นั้นเลย
สไลเดอร์แล้วแล้ว
ใช่
เราหรือปลาที่จะสไลด์ลงไป
ค่ะ
<laughs> ปลา โอเค
ปลาอันตรายนิดนึงเพราะว่าไม่มี barrier อะไรใดๆใช่
จะโครงเคลงเนาะเออก็ต้องระวังนะคะแล้วช่วงนี้น้ำขึ้นด้วยใช่ไหมคุณเบส ต้องระวังเป็นพิเศษ สู่ความเวิ้งว้าง น้ำขึ้นสูงมาก
ค่ะ ตอนนี้เราอิ่มบุญแล้วนะคะ แต่ยังไม่อิ่มท้อง ฉะนั้นตอนนี้นี่เราก็จะไปกินมื้อเที่ยงกันนะคะ จะเป็นร้านอาหารริมน้ำ บรรยากาศดีแบบรสต้องตาม
จึง ไปค่ะ นี่เราก็ได้ทำการ มูเตลูแล้วก็ปล่อยปลาแล้วเรียบร้อย ตอนนี้กำลังจะเดินทางไปไหนคะ
เราจะไปรับประทานอาหารกลางวันที่ร้านหอสมุทรนะคะ ซึ่งร้านนี้เนี่ยวิวดีจึงทำถึงมากค่ะ
แล้วเมื่อกี้เราก็บุ๊กไปแล้วเรียบร้อย จะถึงในอีกสิบหกนาที ซึ่งทางร้านบอกว่า คุณเบสเข้ามาได้เลยค่ะ นะคะ
กีก็เป็นของคนท่านที่แบบเฮ้ยที่ทำให้ใช่คำอธิษฐานแบบสำเร็จผลตามที่ตั้งใจไว้ทุกอย่าง
มาแจ้งให้ทราบ
แล้วก็ขอให้เป็นไปแบบนั้นเรื่อยๆจนถึงสิ้นปีเลย
อืมร้อยล้านร้อยล้านปัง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 
สาธุ
เออ
คอนเทนต์แบบถ่ายรูปสวยๆ ก็นี่เลยวัดพระแก้ว วัดโพ
นี่นะคะวิวระหว่างทางที่เรากำลังจะไปทานข้าวกัน ก็จะดูสวยงามสะอาดตาเป็นระเบียบเรียบร้อยอย่างที่เห็นค่ะ แล้วก็จะมีนักท่องเที่ยวอยู่เต็มไปหมดเลยค่ะ เราก็มาถึงร้านหอสมุดแล้วค่ะ
ร้านนี้นะคะเขาตกแต่งแบบสแกนดิเนเวียนให้ออกมาดูเรียบง่าย สบายตาด้วยโทนสีขาว แล้วก็มีเฟอร์นิเจอร์สีไม้ แล้วก็อาจจะมีสีส้มอิฐผสมผสานอยู่ด้วยค่ะ เข้ากับริมแม่น้ำมากๆ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่
หอสมุดค่ะ ซึ่งเป็นร้านอาหารที่ริมแม่น้ำอ่ะลองลองดูวิวด้านหน้า จะมีวิววัดด้วยนะ
ไม่เห็นแม่
ถ่ายจากด้านในไม่เห็นพลอยพามาเดินด้านนอกเลยดีกว่าค่ะ บรรยากาศดีมากๆ ไปรับชมภาพกันค่ะ
โฟกัสปะ
โฟกัสปะวะ
Cucumber Passion Basil ค่ะ แล้วก็อีกที่หนึ่งเป็นบ๊วยส้มยูสุเนาะยูสุ
ส้ม
ค่ะค่ะ
มียำวุ้นเส้นเผ็ดนิดเดียวนะครับ แล้วก็กุ้งคั่วกระเทียมปลาแห้งแตงโมครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
น้ำแตงกวาเสาวรสแล้วก็บ๊วยส้มยูสุ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ทานอิ่มแล้วเดี๋ยวเดินขึ้นไปดูชั้นสองกันดีกว่า เห็นเขาบอกว่าวิวหลักล้าน จะเป็นในส่วนของ rooftop และ dining นะคะ ก็จะมีหน้าบาร์แล้วก็มีวิวสวยๆ ให้ชม น่าจะเหมาะกับช่วงเวลาเย็นๆนะคะ มาสวีทกับแฟนดูพระอาทิตย์ตกดินอะไรอย่างนี้ค่ะ
นะคะ อะไร
มีความสวยงาม กำลังเตรียมการนะคะ ตอนนี้ยังไม่ถึงเวลา เช็คเช็ค นี่ก็เป็นส่วนชั้นสองของหอสมุด วิวดีนะคะ
ดื่มด่ำกับบรรยากาศทั้งชั้นหนึ่งและชั้นสองแล้วเรามา move on กันดีกว่าค่ะ
จะไปที่ไหนไปดูกันเลยค่ะ
ขึ้นรถมาแล้วค่ะ รถคันนี้ก็จะแสงจ้ามาก เพราะว่า no film ค่ะ อุ๊ย
ฟุตบาทฟุตบาท
มากเลย ก็คือขูดเป็นธรรมดาเหรอ
นะ
สายผล
ฝนตะโกตะโกจอกเขาก็
โอเค ล่าสุดฝนตก แดดออก ระวังแท็กซี่มาค่ะ
นกกระจอก
แท็กซี่มาจากฝั่งขวา แต่เขาหยุดให้เรา เธอก็ไปได้เลย
อ๋อ
ต่อไปเราก็จะไป
ไอคอน
iconsiam
ไซออน
เออ สุดท้ายเราก็มาลงเอยที่ iconsiam ค่ะ เป็นแบบ tourist แบบ route ใช่ไหมคะ
ถูกต้อง
มาแบบเหมือนเป็นนักท่องเที่ยว นะคะ
พวกคนจีนก็คือน่าจะสายเดียวกับเราคือไปวัดเสร็จปุ๊บอ่ะ
อ่าถูกต้อง จากนั้น ทำอะไรช็อปปิ้งช็อปใจ เพื่อนจะเข้า Celine ใช่ไหม
โอ้ยอันนี้ก็เงียบมาก
เพื่อนจะเข้า Celine ค่ะ ไปค่ะ Celine Dion คุณเบสค่ะ ทุบไหมคะ
เออ
ทุบไหมคะ
เหมาะกับลุควันนี้แต่มึงกระเป๋ากูมีกระเป๋าแคนวาสของ
Canvas ไหมคะ ได้ค่ะ แนะนำ Canvas ที่มันเป็นเป็น
ใช่ไหมมันทน
ก็ดีก็แบบ ทำบุญทำทานวันนี้ก็ราบรื่นดีค่ะ หล่อนทุบ
โอเคเรามาเดินที่ iconsiam นึกนึกชื่อห้างเนี่ย
ชื่อไม่ออกค่ะ
เอาใหม่คัดใหม่ ตอนนี้เรามาเดินที่ iconsiam นะคะ ซึ่งห้างเนี้ยข้อดีก็คือด้วยความที่นักท่องเที่ยวเขาเยอะเนาะ
อือหือ
ฉะนั้นพนักงานเขาค่อนข้างที่จะ
ขึ้นบนค่ะ
welcoming มาก แบบ ไม่ไม่ไม่หยิ่งอ่ะเออแบบ friendly
ไม่ยิง คุณลูกค้าสามารถหยิบจับได้เลยทุกอย่างเอากลับบ้านได้เลย
สามารถ หยิบได้เลย หากาแฟ คนละแก้ว แล้วก็ช็อปชิมชิล แล้วก็ไปหาอะไรแบบกินกรุบกริบชั้นล่าง เพราะข้างล่างอ่ะ จะมีพวกขนมไทย อะไรอย่างเงี้ยเยอะมาก
เยอะมาก ประเด็นคือได้กินกี่โมง ไปค่ะ
คิวแค่ตรงนี้เนี่ย
ไปค่ะ
เออน่าอาจจะนานก็ได้
ไม่แน่ ไปเปอร์เซ็นต์มาแล้วคนเยอะมาก เราก็เลยเปลี่ยน ไปเป็น
เปลี่ยนแผนว่าจะไปกินแบบ local แทนเผื่อเจอชาชักอะไรอย่างเงี้ย
เออ แบบชั้นล่างเนาะของกินเยอะ
เออเที่ยว
เที่ยวยังไงให้เหมือนนักท่องเที่ยว ก็เที่ยวอย่างนี้แหละค่ะ ตอนนี้อยากกินไส้กรอกอีสานเนาะภารกิจของเราคือไส้กรอกอีสาน นะคะ น้ำไหมคะพายเรือไหมคะ เออ
อันนี้ก็คือแบบ จะเริ่มเดินยากแล้ว
มันยากละคุณเบสคุณเบสนำทางดีกว่าไป แบบ made fresh เลยนะ
เอาดิเอาดิเอาไหม เรากินแบบจุบจิบไหมล่ะเรามีการตามล่าไส้กรอกอีสานในที่สุดก็เจอ เจอแล้ว
ไส้กรอกอีสานเอาอะไรบ้างคะ อีสาน เอาไหม
ดู สดก่อน
อ่ะ น้ำมะพร้าวแท้เนาะ
ธรรมชาติร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมคะ มาสองค่ะ
สองแก้วค่ะ อุ๊ยแก้วน่ารักอ่ะ ไทเวอร์ ค่ะ
Here
ไปเติม พี เอ็ม เข้าปอดกันค่ะ ไปค่ะ อืมสดชื่น นี่เขานั่งกันอย่างนี้เลยนะ
เฮ้ย เมืองนอกอ่ะ
เออ
เอาบ้าง
เฮ้ยเราก็ไปนั่งตามริมตลิ่งไหมเอาไหม ไม่ตรงนี้ก็ตรงนู้นน่ะ
เออ เอาไหม
อ่ะคุณเบนเลือก นี่ค่ะนักท่องเที่ยวเขาจะชอบออกมาข้างนอกเพราะอะไรเขาจะเห็นวิว iconsiam
อืม
แบบตึกสวยฉ่ำ เราก็มาเก็บ มาเก็บภาพบรรยากาศ แบบว่าอะไรอย่างงี้ แบบว่า tourist อะไรอย่างงี้แบบว่าเออ เนาะ
เหมือนนักท่องเที่ยวจริง
เนาะ
ที่เขาแบบไปร้านอะไรต้องสั่งแต่น้ำมะพร้าว
จริง
ถ่ายรูปคู่น้ำมะพร้าว
เราต้องมีอันนี้ด้วยมีแบบ
สาร
ภูมิปัญญาชาวบ้านพื้นไหมหรือว่าจะไปแบบยืนริมตลิ่ง
เออ นั่งพื้นมาล่ะเราเข้าเมืองตาหลิ่วไง
จริง เราก็คือนักท่องเที่ยวอยู่แล้ว เริ่มเลย Welcome to Thailand yeah Why not Have a seat เข้าเมืองตะหลิวก็ต้องหลิวตาตามเขานั่งตรงพื้นกันเราก็ต้อง
แล้วก็นั่งตรงพื้นจริงๆไม่ใช่ไม่ใช่ traditional ของของเรานะน
เข่าเขามา
นททนททได้สอนเราว่าเอ้ยบรรยากาศเนี้ยแหละเราต้องนั่งแบบมีความเป็นฝรั่งมากนะเอาจริงปิกนิกอะ
เขาเรียกว่าการ romanticize ชีวิตคือแบบ
เออ
เราแค่มีแค่นี้ก็พอแล้วซึมซับดูดดื่มประสาทสัมผัส
ซึมซับ เออ ถูกต้องค่ะ
ใช้ชีวิตแบบนักท่องเที่ยวบ้าง
ใช่แล้วก็แบบมารับลมเอยอะไรเอย
เออลมเหรอลมอะไร
สูตร พี เอ็ม <laughs> ยาชาวบ้านมีสารเอยอะไรเอย
มีของกินแบบ แล้วต่อไปเราจะลองอะไรเราจะลองอะไร
ต่อไปเราจะลองนี่ค่ะ
ให้คุณผู้ชมดูสิ
ขนมครก อันนี้เราได้จากชั้นล่างของ
เออ
iconsiam อะค่ะชะดา ไม่จริงๆคือตอนแรกมันน่ากรอบแหละแต่ว่าเราเดินนาน
เราเดิน
อะมือ
เดี๋ยวเราจะมาทำการทำการชิม
เราแค่ชิมพอไม่ต้องกินหมด
จริง ไม่งั้นเราจะแบบ
อ้วนไป
อะค่ะ มันไม่ได้ดูเหมือนขนมครกเลยอะแม่ มันดูเหมือนแบบ หืม
โอเคปะ
ได้เบสเป็นหัวหน้าคณะนะคะข้างหลังก็คือเป็นทัวร์ของเบส จริงๆแล้วแล้วเราก็
หันไปยิ้มได้ไหม
เราก็ติดกล้องเขาแบบ
เหมือนมาด้วยกัน
หมดเวลาสนุกแล้วสิคะ ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะอย่าลืมติดตาม
ค่ะ อย่าลืม
กด subscribe กดกระดิ่ง กริ๊งกริ๊งตรงนี้ด้วยนะ